สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสาน คือเก่าพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้อง มาท่งไร่ทุ่งนามาหาอยู่หากินครับ แต่ว่าจักสิได้หยังบ่มีเป้าหมายว่าสิมาเก็บผักหวานไฟไหม้ภูพี่น้องเอ้ยไฟไหม้ป่าผักหวานเลยบ่ได้ผักหวานหาเก็บผักก่อนพี่น้องผักขี้ขม เก็บผักขี้ขมแล้วจั่งสิหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่มีจุดหมายปลายทางพี่น้อง หาเก็บผักขี้ขม ไปไว้ใส่ขัวหนูพี่น้องรู้จักผักขี้ขมบ่เพราะว่าไปหาหนูมาได้สองตัวพี่น้องเลยหาเก็บเก็บผัก ไปขัวใส่หนูพี่น้อง ผู้ใดเคยกินบ่ขัวผักขี้ขมใส่หนูพุกนี่พี่น้องอ่อนๆนี่พี่น้องเป้าหมายว่าสิมาเก็บผักหวานพี่น้อง แต่ว่ามามื้อนี้ไฟไหม้ไฟไหม้ภูโอ้ยจักผู้ใดมาจูดภูพี่น้องไหม้มื้อนี้ละบรรยากาศตรงไร่ตรงนาพี่น้องเลยหน้าตีนภูพู้นล่ะครับภูหน่วยนั่นล่ะไฟไหม้ไฟยังบ่ได้มอดอยู่พี่น้องเลยขี่ไปฮอดป่าผักหวานก็เลยขี่รถกลับคืนมาย้านเป็นโทษพี่น้อง ไปจังหวะไฟไหม้ปฏิว่าโอ้ยเอ้าพี่น้องนี่จั่งใดก็หาเก็บผักขี้ขมไว้ก่อนพี่น้อง แนวกิน แนวกินยังบ่ได้อยู่ว่าสิได้หยัง แต่ว่าบ่ได้ผักหวานแล้วก็สิหาแหย่ไข่มดแดงพี่น้องหาเก็บผักติ้วว่าสิได้บ่มื้อนี้ แล้วเป็นอีกมื้อหนึ่งที่ร้อนพี่น้องเอ้ยหว่างอาทิตย์ที่แล้วนี่หนาวหนาวมื้อสองมื้อนี่ร้อนพี่น้อง โอ้ย จับนำก็บ่ทันอากาศสามมื้อร้อนสี่มื้อหนาวอยู่พี่น้อง
เอาด่างใหญ่ๆเมื่อให้คุณเบิ่งโอ้
ครับพี่น้องหลังจากที่เก็บผักขี้ขมได้แล้วก็สิพาพี่น้องไปแหย่ไข่มดแดงพี่น้องอาหารแลงเราไปเบิ่งว่ามันสิได้บ่
ผมก็ได้หลายแล้วที่ผมก็ได้หลายแล้ว
น้ำผักขี้ขมได้ส่ำนี้พอพี่น้องวันนี้ไปหาแหย่ไข่มดแดงครับ ไปลุ้นกันว่ามันสิได้บ่ยังบ่รู้จักว่าสิได้หรือบ่ได้เนาะ <laughs> ค่ำแล้วพี่น้องมื้อนี้ตะเว็นสี่โมงแลงสิห้าโมงแล้วพี่น้องยังร้อนอยู่ ไปพี่น้องแง่ไข่มดแดงต่อเฮาครับพี่น้องหลังจากที่เก็บผักขี้ขมแล้วก็ขึ้นภูพี่น้อง มาหาเบิ่งผักติ้ว ได้ผักติ้วแล้วก็สิหาแง่ไข่มดแดงพี่น้อง เมนูกับข้าวแลงเฮามื้อนี้ หากินแบบธรรมชาติพี่น้องของป่า กินของตลาดโอ้จักเป็นจั่งใดดอก เนาะ พี่น้องว่าคือผมบ่ มันก็แซ่บอยู่ล่ะครับแต่ว่ามันหนักจักกินจั่งใด <laughs> โอ้เมื่อยพี่น้อง มื้อหนึ่งหาหลายอย่างหลายก็เมื่อยมันเป็นดอกอยู่บ่
ว่าท่านเป็นดอก
ผักติ้วแดงตัวนี้
ต้นนั้นด้วยจ้ะ
ผักติ้ว
เอาต้นที่มันบ่เป็นดอก
นี่พี่น้องต้นผักติ้วกำลังโป่งอ่อนพี่น้องเลย
เอาต้นนั้น เก็บเอายอดมันเลยดิ
อืม
พอดีเก็บอยู่เด้อยอดมันก็คือว่าบ่พอดีเก็บ ติ้วขาวอันนี้
ไว้ใส่ต้มปูต้มปลาพี่น้องเลย ต้มปลาอีกระป่นก็แซ่บโอ้ผักมดแดง เห็นเด้กำลังแดงๆอยู่นี่สิ
งามแท้ อยู่เทิงถั่วกอง แต่ห้างมาแดงหน่อยตัวนี้
โป่งอ่อนพี่น้องพุ่นนะ ใส่ต้มปลาแซ่บได้ผักติ๋ว
เอาหลายเติบเนาะ
อืมมารส บรรยากาศ เทิงภูพี่น้อง พื้นที่มันเป็นภูหลายครับ ใบไม้กำลังโป่งอ่อนเนี่ยโอ้ย เป็นสีแบบธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ ตกแต่งแบบธรรมชาติพี่น้องงามใบไม้ กำลังโป่งสีอ่อนพี่น้องโอ้ยงามขนาดพุ่นนะ หลังจากเขาเก็บบักติ้วเราก็จะไปแง่ไข่มดแดงพี่น้อง
เอาจับให้แน่ จับให้แน่ได้ปะ ดึงปลายมันให้แน่ เออ นี่ล่ะ งามใส่
กำลังอ่อนพี่น้องนี่
อันนี้ติ้วขาวเลยเนาะ
เอารถ พาพี่น้องหลังจากที่เฮาเก็บผักติ้วแล้วก็ไปหาแง่ไข่มดแดงตัวบัดนี้ ครับพี่น้องเก็บผักติ้วมาแล้วก็ไม่แง่ไข่มดแดงพี่น้องพอหั่งหนึ่ง เจอหั่งอยู่กกบกพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิมีไข่บ่ เก็บผักขี้ขมเก็บผักติ้ว แง่ไข่มดแดงพี่น้องมัน อยู่ปลายบกพี่น้องเห็นบ่ มาลุ้นกันว่ามันสิมีไข่บ่เนี่ยหั่งนี่ มดแดงอยู่ภูพี่น้อง กินของสูงอีกแล้วมื้อนี้ <coughs> โอ้ยแง่ยากพี่น้องเอ้ยหั่ง จังไดน้อสิบ่ขวมบ่เนาะ โอ้มีไข่อยู่ จังได โอ้ไข่เหี่ยเบิดไข่เหี่ยเบิด จังไดวะ โอ้ไข่เหี่ยไข่เหี่ย โอ้ย เขาบ่เนาะพี่น้อง <coughs> เอ้ามันยังบ่เห็น โอ้แนวบ่เห็น จังได โอ้ไข่หีพี่น้อง เป็นไข่หีหลาย เบิดพี่น้อง มาลุ้นกันวานที่มีบ่ มาเลยพี่น้องมาเลยมาเลย ไป เออมันจะไข่หีพี่น้องเลย
ก็กินดู
พุ่นน่ะ พอได้กินอยู่ดอก มีฟ้าคนกัน ไอ้พี่น้อง <laughs> ใครไปหาบักขามพี่น้องเลย ได้จักสอบได้จักสอบ
สาม
โอ้ได้สามสอบพี่น้องมาตะบันเล่าบ่ ยังอยู่ยังอยู่ คนไปเอาบักขามพี่น้องเลยซาเล้ง โอ้ ขี่รถมอไซค์มานำทางพี่น้องมาเห็นอีกข้างหนึ่งนี่
ต้นพอก
อยู่ต้นพอกพี่น้องกำลังสิแง มาลุ้นกันว่ามันสิได้บ่พี่น้อง นะพี่น้องไปไหม นกอีหยังห้อง
ยกแต่แวด
มาพี่น้องมาลุ้นกันบัดนี้ แต่ว่าเขายากจังหน่อยหู้นี่ โอ้ย ครับแคบ โอ้ยากแค่นอน
มันค้างงาพ่อ อืมได้แล้ววันนี้นะ
อะไร
นั่นล่ะ
เอาวะ
เข้าแล้ว
มีบ่ไข่มัน
มันแม่นห้าง ห้างบ่
ห่างๆอยู่
บ่มีไข่
บ่มีไข่พี่น้อง มันเป็นห้างมดแดง ได้อยู่บ่หลายพี่น้อง อันนี้คือห้างที่สอง ที่ห้องแย่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ในซ้ำเก่าบ่ ในซ้ำเก่าหั่นล่ะ
มาแล้วนั่นเบิ่งซ้ำ ล้างมาสิเบิ่ง
ปาพี่น้องไปแย่ต่อไป ที่ลงน้ำยั่งพี่น้องไปหารอเบิ่งน้ำยั่งเพราะว่าทั้งโคกบ่ค่อยมีพี่น้องเลย ครับพี่น้องหลังจากที่ ไปแง่ไข่หมดแดงมา บ่ได้พ่อก้อยพี่น้องแต่ได้พ่อแกง
นี่เนี่ย
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันบัดนี้
ก็ขอบคุณมากนะ
แกงไข่แกงไข่มดแดงใส่ไข่พี่น้อง
ลูกปลาข้าว
ใส่หมกปลาข้าว
อืมปลาข้าว
โอ้นี่ก็หมกปลาข้าวใส่เส้นพี่น้อง แล้วก็มีอีหยังนี่
อมผักขี้เหล็กใส่
ออมปลาขี้เหล็กใส่หนัง
บ่กินหลายแล้วมั้ง
อันนี้ผมปลาข้าวบ่นี่
ปลาข้าวได้เนอะต้นมันบางอย่าง
โอ้ปลาข้าวพี่น้องรู้จักบ่คือปลาเสื่อมตัวใหญ่พี่น้อง
มันในต้นเฮาบักใหญ่นี่ก่อน
แล้วก็มีของหวานบักโม่พี่น้อง มาเด้อพี่น้องข้าวนำกันมานี่ข้าวแลง หลังจากที่เราไปหากินมา ก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง
มันบ้างก้างเลิก เพราะว่ากูจับ
จัดข้าวแลงพี่น้องกับข้าวเฮามื้อนี้
อ๋อบักกินเล็กใส่หนัง
ครับพี่น้องหลังจากที่ กินข้าวแลงแล้วแล้วพี่น้องอิ่มแล้วลงได้ เพราะว่ามีหลายอย่างหลายแนว หมกหนึ่งปลาขาวความโมแซ่บขนาด บักโม่ตบท้ายด้วยบักโม่ของหวานพี่น้อง กับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องติดตามช่อง YouTube ทุกอย่างเมืองอีสานนะพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ